ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาวัดเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงกันอีกรอบหนึ่งนะคราวที่แล้ว ที่บอกว่าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันผลิตไฟนะมันผลิตไฟจริงไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกให้คุณวัดค่าความต้านทานใช่ไหมครับ แต่วันนี้จะทำให้เห็นว่าถ้าอยากจะดูว่ามันผลิตไฟเนี่ยมันผลิตไฟยังไง อันดับแรกผมวัดค่าความต้านทานก่อนนะครับนะ ค่าความต้านทานตัวนี้อันนี้เป็นเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงของเครื่อง J นะครับอันนี้เราปรับมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะ ปรับไปที่ย่านโอห์ม วัดดูนะนี่ <coughs> ข้อต่อออกมานะครับ2อันนะครับ2สาย นะเพราะเป็นเซ็นเซอร์มันเป็นขดลวดนะ ขดลวด ผมแตะไปแล้วสายสีแดงเส้นหนึ่งขั้วที่1ต่อไปขั้วที่2ผมต่อมาเป็นสายสีน้ำเงินสีเขียวนี่นะครับ สีเขียวนะสีเขียวนะวัดแล้วนะสองขั้วนะสองขั้วของขดลวดเนี่ย นะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้มิเตอร์โชว์แล้วนะครับ มิเตอร์โชว์ไปที่ 2.236 กิโลโอห์ม เห็นไหมครับ 2.236 กิโลโอห์มนั่นก็คือ 2,236 โอห์มนั่นเอง นะเป็นค่า K นะของเครื่อง J นะครับต่อไปเราไปดูว่ามันผลิตไฟจริงไหม มันผลิตไฟจริงไหมนี่ผม อยากจะให้เห็นชัดๆก็ขอเปลี่ยนมัลติมิเตอร์เป็นแบบเข็มกันแล้วกัน ก็ลองปรับไปที่ย่านจริงๆมันผลิตไฟเป็น AC นะครับเป็น AC ต้องปรับมาสีแดงแต่ว่า สีแดงเนี่ย range มันสูงเกินไปไม่สามารถที่จะวัดได้นะครับเพราะพวกนี้ มันผลิตไฟออกมาน้อยมากนะ สาย2ขั้วนะครับที่ปลั๊กเนี่ยผมต่อมา2เส้นเนี่ยสีแดงกับสีเขียวเนี่ย ต่อเข้ากับมัลติมิเตอร์ได้เลยแบบเข็มนะ เห็นภาพไหมครับสายสีแดงอยู่ไหนสีแดงได้มาแล้ว สีแดงปลายสายอยู่นี้นะก็ต่อเข้ากับ มัลติมิเตอร์เลยนะครับนะอันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะสองขั้วของเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง หลังจากนั้นเรามาดูว่ามันผลิตไฟจริงไหม นะไอตัวเซ็นเซอร์นี้มันจะ ฝังอยู่ติดกับโรเตอร์ที่เพลาข้อเหวี่ยงนะเพลาข้อเหวี่ยงหมุนมาตรงมันจะเป็นยังไง สมมติหมุนมาตรงเห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมครับ หมุนเลยไปตกตรงขึ้น